สวัสดีครับวิถีของโลกดำเนินไปด้วยเหตุและผลวิถีของคนดำเนินไปด้วยความเชื่อนะครับแน่นอนว่าเหตุผลกับความเชื่อเนี่ยมันไปด้วยกันไม่ได้เพราะว่าความเชื่อไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลในสมัยก่อนแค่ฝนตกฟ้าร้องคนก็กลัวกันรนรานแล้วละครับพระเจ้าไม่พอใจพระเจ้าโกรธต้องหาของมาถวายพอถึงฤดูแล้งก็มองว่าพระเจ้าโกรธอีกหาของมาบูชายัญพอถึงฤดูฝนฝนตกช้านิดหน่อยเนี่ยก็เอาอีกแล้วครับพระเจ้าโกรธอีกแล้วหาของมาถวายขอฝนอีกแล้วพอฝนตกลงมาฟ้าร้องพระเจ้าโกรธอีกครั้งวนไปไม่มีที่สิ้นสุดซึ่งความจริงมันก็เป็นไปตามวัฏจักรของมันแต่เราก็ต้องเข้าใจคนสมัยก่อนกลุ่มคนที่มีความรู้มีการศึกษาก็มักจะหาผลประโยชน์จากความเชื่อเหล่านี้นั่นแหละครับในครั้งที่โคลัมบัสไปสำรวจทวีปอเมริกานะครับและต้องการยึดเอาเป็นอาณานิคมในตอนนั้นคนท้องถิ่นมีความเชื่อธรรมชาติและก็พระเจ้าอยู่แล้วนะครับโคลัมบัสเป็นนักเดินเรือเรื่องดาราศาสตร์ต้องเชี่ยวชาญนี่เป็นพิเศษแล้วก็รู้ว่าจะเกิดจันทรุปราคาในวันนั้นนะครับในระหว่างนั้นการเจรจากับคนพื้นเมืองโคลัมบัสพูดว่าถ้าคนพื้นเมืองไม่ยอมเนี่ยโคลัมบัสก็จะยึดดวงจันทร์ไปซึ่งดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ดวงดาวเป็นเทพเจ้าของคนพื้นเมืองอยู่แล้วนะครับหัวหน้าเผ่านี้อิดออดไม่ยอมทันใดนั้นดวงจันทร์เริ่มแหว่งไปแล้วครับหายไปทีละน้อยหัวหน้าเผ่านี้เริ่มใจหายเอาจริงดีครับแต่ก็กัดฟันไม่ยอมดวงจันทร์นี้เริ่มแหว่งมากขึ้นเป็นเรื่องแล้วละครับแต่ว่าหัวหน้าเผ่าก็ยังไม่ยอมเพราะว่าดวงจันทร์นี้ยังเหลืออยู่นิดหน่อยทันใดนั้นดวงจันทร์ก็หายไปบรรดาลูกเผ่านี้เริ่มโวยวายร้องกระงมร้องไห้ฟูมฟายนะครับเกิดการจลาจลกันย่อมย่อมโคลัมบัสนี่ยึดดวงจันทร์ไปแล้วละครับหัวหน้าเผ่าไม่รอช้าคุกเข่าอ้อนวอนโคลัมบัสให้คืนดวงจันทร์มาให้พร้อมกับจะยอมทุกอย่างอีกไม่นานดวงจันทร์ก็ค่อยๆกลับมาทีละนิดทีละนิดสว่างเต็มท้องฟ้าเหมือนเดิมนะครับวินาทีนั้นโคลัมบัสได้กลายเป็นพระเจ้าไปแล้วละครับแก้วแหวนเงินทองของมีค่าถูกประเคนให้เต็มลำเรือของโคลัมบัส และมันก็เป็นอีกเหตุผลนะครับที่สเปนเนี่ยยึดอ่าวเม็กซิโกได้อย่างง่ายดายในเวลาต่อมาจริงๆนะครับถ้าชนเผ่าอยู่ใกล้ประเทศไทยเนี่ยมีการถ่ายทอดความรู้กันชนเผ่าก็จะไม่เสียรู้โคลัมบัสนะครับไม่เสียทรัพย์สินเงินทองแล้วก็เสียแผ่นดินเลยก็แค่ช่วยกันเคาะกะลาสักพักเนี่ยกบที่มันกินเดือนก็จะตกใจแล้วก็ค่อยๆคายออกมาเองนะครับไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองอะไรทั้งนั้นเฮ้ยความรู้นี่มันสำคัญจริงๆนะครับถ้าโคลัมบัสมาเล่นกับไทยเนี่ยไม่ได้กินแน่เรื่องนี้นะครับ 20 ปีกับเงิน1ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาที่สหรัฐอเมริกานี่ใช้ไปในอัฟกานิสถานนะครับสิ่งหนึ่งที่สหรัฐอเมริกาทำก็คือสร้างกองทัพของอัฟกานิสถานให้แข็งแกร่งเพื่อดูแลตัวเองอาวุธยุทธวิธีนี่ถูกถ่ายทอดกระสุนซ้อมนี่มีไม่อั้นอุปกรณ์เพียบผิดกับตาลิบันที่มีกระสุนจำกัดเก่าๆเอามา reuse นะครับแต่ว่าหลังจากที่สหรัฐอเมริกาประกาศถอนกำลังยังไม่ขาดคำก้าวขาออกไปยังไม่พ้นดีนะครับตาลิบันนี่ยึดได้เกือบทั้งประเทศอย่างรวดเร็วแล้วกองกำลังของอัฟกานิสถานที่สหรัฐอเมริกาสร้างมาเนี่ยมันไปอยู่ไหนหมดแล้วครับล้มเหลวทำไมถึงล้มเหลวแล้วครับบทความนี้มาจากนิวยอร์กไทม์ไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับกันดาฮานี่คือเมืองสำคัญยอมตาลิบันแบบรวดเร็วแล้วเมืองส่วนมากก็ยอมตาลิบันนะครับตาลิบันนี่จู่โจมอย่างรวดเร็วกำลังของอัฟกานิสถานนี่ยอมง่ายๆอาวุธยุทโธปกรณ์ที่สหรัฐอเมริกาจัดให้เอาไปมอบให้กับตาลิบันหมดมีการปะทะเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับสหรัฐอเมริกานี่ทุ่มงบทางทหารให้กับอัฟกานิสถานประมาณ 83,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะครับก็ประมาณ 2,739,000 ล้านบาทไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ สหรัฐอเมริกานี่สร้างกองทัพของอัฟกานิสถานตามแบบแผนของกองทัพสหรัฐอเมริกาซึ่งก็น่าจะแข็งแกร่งแต่ว่ามันก็ล้มเหลวนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือทหารและก็ตำรวจของอัฟกานิสถานเนี่ยขาดแคลนกระสุนปืนเมื่อถูกตาลีบันล้อมเพราะว่าไม่มีการสนับสนุนทางอากาศขาดทั้งกระสุนและก็เสบียงก็ต้องยอมวางอาวุธกับตาลีบันนะครับมีรายงานว่ากำลังของรัฐบาลอัฟกานิสถานเนี่ยมีกำลังประมาณ 300,000 คนแน่นอนว่าเบี้ยเลี้ยงนี่มหาศาลนะครับแต่ว่าตอนนี้เหลือ1 ใน 6ของจำนวนทั้งหมดนั่นหมายความว่าจาก 300,000 คนเนี่ยตอนนี้เหลือเพียง 50,000 คนปัญหาที่เกิดขึ้นคือการส่งกำลังบำรุงทั้งอาวุธและก็เสบียงโดยสหรัฐอเมริกานี่วางระบบของตัวเองตามมาตรฐานของสหรัฐอเมริกาและก็นาโต้แน่นอนว่าต้องส่งกำลังทางอากาศนะครับโดยใช้เครื่องบินขนส่งนี้เป็นหลักวางระบบโลจิสติกไว้แบบนั้นพอสหรัฐอเมริกาถอนกำลังก็เอาเครื่องบินขนส่งนี้กลับด้วยก็มีปัญหาแล้วครับ ซึ่งก็ทำให้กำลังของอัฟกานิต้องเปลี่ยนการขนส่งด้วยภูมิประเทศที่เป็นภูเขาเพิ่มความยากในการขนส่งไม่ทันแล้วครับโดยเฉพาะพื้นที่ห่างไกลและสหรัฐอเมริกาไม่ได้คำนึงถึงเรื่องนี้และระบบที่วางไว้มันซับซ้อนเกินกว่าที่อัฟกานิสถานจะจัดการด้วยตัวเองได้นะครับนั่นก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นและก็มีรายงานว่าทหารและก็ตำรวจของอัฟกานิสถานไม่พอใจบรรดาผู้นำของตัวเองอยู่แล้วที่เพิกเฉยต่อปัญหาที่เกิดขึ้นปัญหามันมีอีกอย่างก็คือจำนวนของกำลังพลจริงๆมีไม่มากนะครับแต่ว่าในบัญชีในเอกสารมีอย่างเยอะอธิบายก็คือทหารผีนั่นเองสมมุติมีกำลังในพื้นที่100คนลงบัญชีไป 2,000 คนเบิกงบเบิกเบี้ยเลี้ยงนั่นเองนะครับ มีการทุจริตในกองทัพของอัฟกานิสถานทำให้พอเกิดเหตุการณ์เนี่ยกำลังพลไม่พอในความเป็นจริงนะครับเรื่องนี้ถูกเปิดเผยออกมาแล้วก็มีการยอมรับแบบเงียบๆการลงบัญชีทหารปลอมๆแบบนี้ก็มีเยอะเพราะว่าการไปประจำการในพื้นที่เสี่ยงมีค่าตอบแทนเยอะบางทีผู้บัญชาการก็จะใส่รายชื่อทหารลงไปประจำการในพื้นที่เสี่ยงทั้งที่ตัวจริงไม่เคยไปอยู่เมืองหลวงนะครับค่าตอบแทนเบี้ยเลี้ยงที่ได้ ก็โอนให้กับผู้บัญชาการ ตัวของเจ้าของชื่ออาจจะได้เหรียญผ่านศึกมีผลงานในเอกสาร แล้วก็มีผลกับบำเหน็จบำนาญขอย้ำเรื่องนี้เกิดในอัฟกานิสถานนะครับ แน่นอนว่าปัญหามันเป็นแบบนี้กำลังที่ประจำการจริงๆในอัฟกานิสถานก็ไม่พร้อมที่จะสู้เพราะว่ามีกำลังน้อยแต่ว่าในบัญชีนี่มีเยอะเหลือเกินนะครับก็เลยยอมตาลีบันในแบบง่ายๆทหารตำรวจของอัฟกันที่วางอาวุธกับตาลีบันให้สัมภาษณ์ว่าไม่คุ้มที่จะมาตายเพื่อรัฐบาลและก็ประธานาธิบดีอับราฟกานีเพราะว่าถูกทอดทิ้งไม่สนใจใยดีจากรัฐบาลนะครับกำลังทหารในเมืองกันดาฮาอันนี้เป็นเมืองใหญ่อันดับ2ของประเทศทีเดียวนะครับหลังจากรบมา1อาทิตย์เนี่ยได้มันฝรั่งมากล่องเดียวเมื่อถูกความหิวเข้าโจมตีก็ท้อก็เหนื่อยยอมดีกว่านะครับแล้วก็เสียเมืองให้กับตาลีบันไปในวันศุกร์ที่ผ่านมาหลังจากนั้นอัฟกานิสถานก็ปรับแผนแล้วครับรวมกำลังทั้งหมดเนี่ยมารักษากรุงคาบูซึ่งก็เป็นเมืองหลวงของประเทศมันจึงทำให้เมืองต่างๆนี่ถูกตาลีบันยึดได้อย่างรวดเร็วและตอนนี้ตาลีบันล้อมกรุงคาบูไว้หมดแล้วละครับ ก่อนหน้านี้เราเคยได้ยินข่าวว่าผู้ว่าที่พาประชาชนออกมาสู้กับตาลีบันตอนนี้ได้ยอมไปแล้วนะครับหน่วยรบพิเศษที่ส่งไปก็ไม่มีกำลังมาสนับสนุนขาดกระสุนด้วยผู้นำของอัฟกานิสถานในตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ถูกทำให้ขาดความศรัทธานะครับกำลังของตาลีบันมีประมาณ 50,000 ถึง 100,000 คนกำลังส่วนนี้บางส่วนมาจากต่างประเทศด้วยนะครับแต่ว่าการที่ตาลีบันโตขึ้นอย่างรวดเร็วก็มาจากคนในพื้นที่เองที่พร้อมที่จะเป็นตาลีบันได้ตลอดเวลาอยู่แล้วถามว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับความเชื่อไหมเขาเชื่อแนวทางของตาลีบันไหมก็คงไม่ถึงขนาดนั้นแหละครับแต่เขาไม่ศรัทธาผู้นำของรัฐบาลอัฟกานิสถานนี่ต่างหากเหตุผลก็คือความอยู่รอดนะครับถ้าบอกว่าความเชื่อไม่จำเป็นต้องใช้เหตุผลจริงๆแล้วก็คงไม่ถูกซะทีเดียวเพราะว่าบางทีเหตุผลของความที่ต้องเชื่อก็คือความอยู่รอดนั่นเองนะครับ